พี่ก็ชื่อนางดวงรัตน์ ครุธวงศ์นะคะ ปัจจุบันเป็นนักบัญชีระดับ 9 ที่การไฟฟ้าจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็หน้าที่ในความรับผิดชอบของพี่ตอนนี้ก็จะมีงานของระบบบัญชีทั้งหมดให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอะไรเกี่ยวกับพวกระบบแซฟอะไรพวกนี้ถ้าน้องๆเขามีปัญหาก็ให้ขึ้นมาสอบถามหรือให้พี่ดูแลถ้าเห็นอะไรมันไม่ถูก แล้วก็ดูแลเรื่องพวกค่าเกณฑ์วัดค่า KPI มีข้อแนะนำมีข้อเสนอแนะไหมเวลาเขามีการประชุมหรือเราต้องควรแก้ไขอะไรยังไงโดยประมาณนี้ แล้วก็งานทั่วๆไปที่เวลามีงานจรเข้ามาอย่างเช่นพวกค่าประกัน ช่วยดูในระบบช่วยอนุมัติ มารายงานตัววันแรกก็คือมาวันที่ 27 กันยายน 2527 ตำแหน่งพนักงานบัญชีการเงินก็คือเป็นแคชเชียร์นั่นแหละวันแรกที่พี่รู้ตัวก็คือไม่รู้จักเลยว่าบุรีรัมย์อยู่ตรงไหนของส่วนประเทศไทยบ้านพี่อยู่หัวหินพอมารายงานตัวที่เขตเสร็จปุ๊บพี่ก็นั่งรถไฟมาแล้วก็มาลงที่บุรีรัมย์เขาก็ให้พี่ทดลองงาน3 เดือนตอนที่พี่มาเนี่ยพี่แคชเชียร์คนหนึ่งเขาลาออกมันก็จะมีคนแทนกันไปเรื่อยๆมีคนนู้นคนนี้หมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ยเนาะ ปรากฏว่าก็ไม่มีใครอยากนั่งแคชเชียร์เพราะนั่งแล้วเงินขาด พี่จะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งทุกวันทุกวันที่พี่พอรับเงินมาวันนี้ขาดเกินอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าขาดแต่บางวันขาดเป็นพันนะแต่พี่ตามได้นะวิธีของพี่ที่พี่ทำก็คือว่าเวลาที่เขามาเนี่ยสมุด4 เล่ม4 เล่มใช่ไหม3-4 คนนี้ก็มา พี่ก็จะติ๊กของพี่เอาไว้เลยว่าบวกบวกบวกเสร็จปุ๊บพี่จะสับสับสับเอาไว้ ว่าเป็นยอดของใครของใครเท่าไหร่เย็นเงินขาดปุ๊บพี่จะมาไล่ตรงเนี้ยใช่ค่ะพี่ต้องพยายามหา ว่ามันอยู่ตรงไหนโอ้ อย่างเช่น378เราไปคีย์ ผิดอย่างเงี้ย คีย์387หรืออะไรเงี้ยเราจะมาเห็นตัวเลขแล้วต้องพยายามไล่นะมาเย็นมาต้องหา เราต้องระวังตัวเราเองวันวันหนึ่งเราต้องระวังตัวเราเองแล้วเวลาอย่างเงี้ยพี่จะมีของพี่เป็นวันๆแล้วกระดาษเนี่ยพี่จะไม่ทิ้งนะ ดีๆๆแล้วเก็บเอาไว้พี่จะคั่นเป็นวันเป็นวันพอหมดม้วนพี่กลับหน้าใหม่ค่ะเพราะว่ามันจะหมดเร็วเนาะเดือน2 เดือนเผื่อพี่มีปัญหาพี่จะมาลื้อดูตรงนี้ได้พี่จะควบคุมตัวของพี่เองอย่างแบบเนี้ย มีอยู่วันหนึ่งที่พี่จำได้เลยเนาะตอนนั้นพี่ก็ยังเป็นสาวน้อยอยู่อารมณ์ก็ค่อนข้างจะแบบฉันก็ไม่ยอมใครเหมือนกันแล้วนะอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยลักษณะที่หน้าตาเป็นคนดุอย่างเงี้ยเหมือนกับคนเอาเรื่องเขาคงมองมาแล้วไอ้นี่เอาเรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยเขาถูกตัดไฟมาแล้วเขามาเสียค่าไฟแต่ก่อนเนี้ยบุรีรัมย์มันจะเป็นแบบ โต๊ะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้วันนี้โต๊ะเราอยู่ต่ำเขาเฟี้ยงตังลงมาเลยเขาบอกเขาถูกตัดไฟบอกโอ้ยพี่ทำไมทำแรงแท้อะไรอย่างเงี้ย ก็พูดกับเขาดีๆอยู่นะบอกว่าเดี๋ยวหนูจะดูให้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาแต่เขาไม่ฟังนะเขาก็เดินกลับไปก็จำเป็นต้องระงับอารมณ์สมัยนั้นมันยังเป็นสาวอยู่ประมาณอายุ27 28พวกพี่ๆเขาจะช่วยมาเคลียร์ให้หัวหน้าก็จะมาดูให้อะไรประมาณแบบเนี้ย งานก่อสร้างนี่พี่ถนัดอันนี้มาก พี่ชอบมันเหมือนว่าเราหามันเจอแล้วเราคิดว่าเรามีความรู้ตรงนี้งานก่อสร้างพี่ตอนแรกเริ่มเลยที่ได้มาก็คือมาเอาแฟ้มมาเขาจะเอาแฟ้มมาให้เราเนาะ ทีนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราต้องตรวจอะไรในนั้นบ้างณวันหนึ่งสามีพี่มาเป็นหัวหน้าแผนกก่อสร้างที่บุรีรัมย์แกก็บอกพี่ว่า มันต้องดูในแฟ้มทั้งหมดเอกสารเขามีอะไรมั่งมีแบบฟอร์มติดกส3มีอนุมัติงดจ่ายไฟมีตรวจประมาณการตรวจมาตรฐานกรรมการเซ็นครบไหมพวกนี้ต้องดูมีZ018ไหม มีใบจองของไหมมีใบตัดงบไหมมีเอกสารจ้างเหมาครบไหมมีใบมปไหมถ้ามีหม้อแปลงต้องมีใบมปอะไรพวกนี้ แล้วแกให้พี่ดูทั้งหมดนอกจากจะดูพวกนี้แล้วยังต้องดูอีกว่าในZ018มีไหมเราก็จะต้องดูแค่ในZ018ค่าใช้จ่ายอะ ตรงกับใน542ไหม ติดลบไหม แล้วของที่เขาเบิกไปในประมาณการนั้นน่ะ ต้องตรวจในประมาณการกับในZ ใช่ใน Z018 ดูผังในผังเขาก็จะเขียนไปเนาะเคยเห็นผังใช่ไหมเป็นเส้นทางไปมีลักษณะเป็นหม้อแปลงมีเสามีสายมีสัญลักษณ์ของมาแกก็สอนให้พี่ต้องดูว่าอุปกรณ์สำคัญ ที่เป็นอุปกรณ์หลักมีเสา มีสาย มีลูกถ้วย มีหม้อแปลง มีคาปา อะไรพวกนี้ drop out หลักๆที่เราต้องดูเนี่ยดูยังไง อย่างแรกก็คือเช่นในZ018ให้ตรงกับประมาณการเบิกไปไหมถ้าไม่ตรงกับประมาณการเพิ่มหรือลดต้องมีใบเปลี่ยนแปลงเพิ่มลดประมาณการ ถ้าไม่มีก็ต้องท้วงเขา มีการรื้อถอนมีการส่งคืนแล้วในเอกสารที่รื้อถอนตรงกับในZที่เขารื้อถอนไหม แล้วก็ตรงกับประมาณการไหม ถ้าไม่ตรงเราต้องท้วง ที่ดูแบบนี้เป็นอะไรหนึ่งช่วยช่างพี่ว่า save ได้เลยนะสองช่วยกรรมการสามช่วยสมุดบัญชีไอ้พวกที่ตรวจอะไรมาเงี้ยคือมันช่วยได้หลายคนนะ พี่ก็ภูมิใจในแง่ที่ว่าพี่ได้เป็นพนักงานในไฟฟ้าเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่ามาทีแรกเราไม่มีไฟเลยแต่ไฟฟ้าทำให้ส่วนใหญ่ ได้มีไฟใช้มีความเจริญเข้าไปได้มีผลถึงการศึกษามีอะไรหลายอย่างถึงแม้เราจะเป็นฟันเฟืองเล็กๆแต่เราก็อยู่ในองค์กรที่ใครๆก็ชื่นชมและเป็นองค์กรแนวหน้าพี่ประทับใจภูมิใจแล้วตัวเราเองเราก็ภูมิใจว่าเราได้อยู่ในองค์กรที่เป็นองค์กรชั้นนำมีคนรู้จักมีคนอยากได้เข้ามา อยู่ในเนี้ยพี่ก็ภูมิใจตรงนี้ จากประสบการณ์พี่ก็อยากฝากน้องๆนะว่า อะไรก็แล้วแต่หน้าที่เรามีหน้าที่อยู่แค่นี้แต่ถามว่าถ้าเราสามารถเรียนรู้หรือช่วยเหลือหรือที่หัวหน้าหรือเพื่อนวานให้เราทำในสิ่งอื่นๆพี่ว่าควรทำเอาไว้ ทำอะไรได้มากที่สุดเป็นของเรามากที่สุด เพราะอะไรเพราะไอ้สิ่งแบบนี้ประสบการณ์แบบนี้มันจะสอนเราเพราะมันมีถูกมีผิดเราจะได้รู้ว่าผิดผิดเราต้องแก้ไขยังไงถูกเราเป็นผลดีกับตัวเรา มันจะได้เป็นประสบการณ์ของเราว่าในวันหนึ่งข้างหน้าเราไม่ได้อยู่แค่นี้ณวันหนึ่งถ้าเราได้เป็นผู้บริหารถ้าเราไม่รู้อะไรเลยพูดกันไม่รู้เรื่องลูกน้องขาดความเชื่อถือ พี่คิดอย่างนี้นะสำหรับความคิดพี่ ก็อยากฝากให้เขา ได้เรียนรู้ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อีกอย่างที่อยากเน้นคือเรื่องความสามัคคีอันนี้อยากเน้นเลยว่าอยากให้มีความสามัคคีรักกันช่วยเหลือกันเพราะสมัยที่พี่อยู่ได้มาจากพี่ๆทั้งนั้นเลยที่เขาเมตตาเอ็นดูเราอย่างเงี้ยมีความช่วยเหลือกันเวลามีงานมีอะไรมันร่วมมือร่วมใจแล้วมันทำให้เกิดผลสำเร็จได้โดยง่ายอย่างเงี้ยถ้าฉันไม่เอาแกไม่เอาแกพวกฉันฉันไม่ใช่พวกแกอะไรเงี้ยมันแบบมันยากอะ เรื่องง่ายๆมันก็ทำให้เป็นเรื่องยาก